จัดหนัก รายการดังที่มาถ่ายทำในไทยตัดสินใจลบพระเอกทิ้งเซ่นข่าวฉาว หลังจากก่อนหน้านี้ช่ายสวีคุณนักร้องและพระเอกชื่อดังชาวจีนตกเป็นกระแสข่าวฉาวโดนสาวปริศนาออกมาเฉอ้างว่าเธอได้หลับนอนกับฝ่ายชายทำให้เธอตั้งท้องและฝ่ายชายบอกให้ไปยุติการตั้งครรภ์เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วง 20 พฤษภาคม 2021 หลังจากมีข่าวฉาวนี้ออกมารายการต่างๆ ที่ช่ายสวีคุณเข้าร่วมชะงักไปทันทีไม่ว่าจะเป็นรายการวาไรตี้ Keep Running ที่ได้เดินทางมาถ่ายทำที่ไทยก็ประกาศเลื่อนออกอากาศโพสต์และวิดีโอที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ถูกลบออก และล่าสุดหลังจากเลื่อนมา 2 สัปดาห์ Keep Running ก็ได้ฉายแล้วหลังทีมงานตัดสินใจลบช่ายสวีคุณทิ้งไปแบบลบไปทั้งตัวเลย